เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมามหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ซึ่งประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดมาตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2566 ปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้ว ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชกรุงพนมเปญ โดยมีพลเอกเตียบานรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี ส่วนผู้แทนประเทศไทยมีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายเชิดเกียรติอัฐากร เอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญร่วมในพิธีสำหรับพิธีการเจ้าภาพยังคงนำเสนอศิลปวัฒนธรรมของกัมพูชาส่งท้ายการเป็นเจ้าภาพซีเกม ส่วนไทยจะมีการแสดงชุดสวัสดีซีเกมที่ออกแบบและแสดงโดยคิดบวก10กลุ่มคนรักนาฏศิลป์ที่ออกแบบการแสดงที่แปลกใหม่ เพื่อรับมอบธงเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ในปี 2525 โดยจะทำการแข่งขันที่กรุงเทพมหานคร ชลบุรีและสงขลา สรุปเหรียญซีเกม 2023 ผลปรากฏว่าเจ้าเหรียญทองตกเป็นของเวียดนามที่ทำไปได้ 136 เหรียญทอง 105 เหรียญเงิน และ 114 เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น 355 เหรียญ ส่วนทีมชาติไทยอยู่อันดับ 2 มี 108 เหรียญทอง 96 เหรียญเงิน และ 108 เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น 312 เหรียญ และอันดับที่ 3 ตกเป็นของอินโดนีเซียที่มี 87 เหรียญทอง 80 เหรียญเงิน และ 109 เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น 276 เหรียญ